นี่ไปอยู่ไหนมาเพิ่งรู้ว่าบางใหญ่มีร้านจิ้มจุ่มถาดยักษ์เสิร์ฟมาไซส์ใหญ่เวอร์ๆแบบนี้ด้วยอะอาหารแต่ละเมนูคือมาอย่างแซ่บส่วนบรรยากาศที่นี่ดีมากแกนั่งซุ้มริมน้ำรับลมเย็นๆยิ่งมาช่วงพระอาทิตย์ตกนี่คือเลิศร้านนี้เลยจ้าจุ่มยักษ์บางใหญ่ภายในร้านคือกว้างมากมีที่นั่งให้เลือกหลายโซนอาหารแต่ละเมนูคืออย่างน่ากินเรากับเพื่อนสั่งมาเพียบขอเริ่มที่เมนูแซ่บๆก่อนเลยยำแซลมอนไข่เดือดคือน่ากินมากแกเป็นยำแบบสามไข่จะมีทั้งไข่ปูไข่แมงดาไข่ปลาริวกิวไข่กับแซลมอนให้เข้ากันกับน้ำยำตักคำใหญ่ๆเข้าปากแบบนี้คือฟินจัดๆไข่สดน้ำยำแซ่บมาก
และ ร้าน ภาย และ คุก แล้ว
ส่วนอันนี้เพื่อนเราลองสั่งมากุ้งแม่น้ำเผาตัวใหญ่เท่าหน้าแล้วมันกุ้งคือแน่นๆ
ตัว
จะสอนวิธีกินที่ถูกต้องนะราดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปก่อนคลุกกินกับมันหัวกุ้งก่อนหนึ่ง
จะ และ
step แล้วค่อยกินเนื้อกุ้งตามแบบนี้ความอร่อยคือคูณ2เนื้อกุ้งเด้งหวานฉ่ำมากเมนูนี้กระพงลุยสวนก็แนะนำปลาตัวใหญ่ทอดมาได้กรอบนอกนุ่มในอันนี้ทะเลผัดไข่เค็มให้ดูสีซอสคือเข้มข้นมากไข่เค็มเคลือบกุ้งหมึกฉ่ำๆกินแล้วนัวละมุนสุดๆมีโป๊แตกหม้อไฟน้ำซุปใสนะแต่รสชาติคือจัดจ้านเลยถ้ามาร้านจุ่มยักษ์ที่ต้องสั่งเลยนะ
เม จาน ซอส ยัง แต่
คือเซตจิ้มจุ่มราคาจะเริ่มต้น 399 แต่เราสั่งมาเป็นเซตจุ่มราชันทศกัณฐ์ราคา 899 คือมาใหญ่มากแกเกือบถือไม่ไหวอ่ะกิน 4-5 คนสบายๆ
มา
แน่นทั้งหมูสไลด์สันคอหมูตอกไข่ซีฟู้ดกุ้งแกะปลาหมึกลูกชงลูกชิ้นคือครบที่ร้านยังเลือกได้ด้วยจะกินจิ้มจุ่มปิ้งย่างหมูกระทะหรือย่างเนยก็เลือกได้เลยจิ้มจุ่มจะเป็นซุปสมุนไพรหอมๆสูตรเราคือโคเลโคเลหมูตอกไข่ใส่ลงไปเพิ่มความนัวตามด้วยหมูสไลด์ขึ้นมากินกับน้ำจิ้มแจ่วคืออร่อยนัวมากหรือจะเปลี่ยน
ซี แถม ตัว สุด ตัก หรือ
feel เป็นหมูกระทะย่างหมูจนเกรียมนิดๆจิ้มน้ำจิ้มสุกี้แบบนี้ก็เลิศถ้าใครชอบความหอมๆมันๆต้องลองเตาย่างเนยกุ้งหมึกแซลมอนแล้วตอกไข่โปะไปเลยเอามากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดคืออย่างฟินน่ะพวกของหวานที่นี่ก็ดีนะ
แต่ ใส่ แล้ว
จะมีทั้งบิงซูชาไทยท็อปปิ้งแน่นหรือจะเป็น
หรือ
toast ไอศครีมราดช็อกโกแลตเข้มๆก็อร่อยกินเพลินสุดๆใครมองหาร้านบรรยากาศดีๆอาหารเลิศๆแถมตอนเย็นมีดนตรีสดให้ฟังเพลินๆอีกด้วยร้านนี้เลยจุ่มยักษ์บางใหญ่จะเปิดทุกวัน
ใคร ต้อง
11 โมงถึง 5 ทุ่ม
PailongDo